สวัสดีค่ะ อังวราภรณ์รถบ้านนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ 5 พฤติกรรมเสี่ยงที่เราไม่ควรทำในขณะขับรถค่ะ เพราะจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
1. ฝ่าฝืนกฎจราจรไม่ยอมปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ ก็มักจะมีสาเหตุมาจากการที่เรานะคะไม่ยอมปฏิบัติตามกฎจราจร โดยตัวอย่างที่เราคนใช้รถมักจะเจอกันบ่อยครั้งก็เช่น ขับรถฝ่าไฟแดงเป็นต้นนะคะ และผลที่มักจะตามมาหลังจากการที่เราไม่ยอมปฏิบัติตามกฎจราจร ก็คืออุบัติเหตุนะคะ และความสูญเสีย 2. เมาแล้วขับค่ะ เมาแล้วขับก็ถือเป็นอีกพฤติกรรมที่จะให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเมาแล้วเราจะไม่ขับกันนะคะ หากต้องเดินทางหลังจากที่มีการดื่มเครื่องดื่มที่มึนเมานะคะ ก็ควรใช้บริการรถสาธารณะ อย่างเช่นรถแท็กซี่ หรืออาจจะใช้วิธีนะคะ โทรให้คนที่เราไว้ใจมารับ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวค่ะ 3 นะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอก่อนการขับรถนะคะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนการขับรถนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่เราสมควรทำเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อที่จะได้ลดสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ เช่น อาการง่วงนอน อาการหลับใน อาการเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย เป็นต้นนะคะ เพราะสาเหตุเหล่านี้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ 4 ค่ะ การเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะขับรถค่ะ อีกพฤติกรรมหนึ่งยอดนิยมของคนในยุคนี้เลยนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่าการที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะขับรถนั้น เป็นสาเหตุเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุในอันดับต้นๆได้เลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้เพ่งสมาธิไปกับการขับรถ แต่เรานะคะเพ่งสมาธิไปกับการเล่นโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ งดเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถกันนะคะ ไม่ตรวจสอบความพร้อมเครื่องยนต์และอะไหล่ก่อนขับรถนะคะ ข้อนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะช่วยดูแลความปลอดภัยในการขับขี่ของเราเลยทีเดียวนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าหากขับรถไปอยู่ดีๆ แล้วมีชิ้นส่วนรถเสียหายขึ้นมา โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับเรานั้นจะมีมากขนาดไหนนะคะ รถเราพังเนี่ยเรายังพอซ่อมให้เหมือนเดิมได้นะคะ เปลี่ยนคันใหม่ได้ แต่ถ้าร่างกายของเราพังขึ้นมานะคะ การรักษาให้กลับมาเหมือนเดิมนั้นว่ายากแล้ว แต่การเปลี่ยนร่างกายใหม่นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
รู้อย่างนี้กันแล้วนะคะ เราก็ควรเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร อย่าเล่นโทรศัพท์ในขณะขับรถ ตรวจสอบเครื่องยนต์นะคะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง และที่สำคัญนะคะ เมาอย่าขับนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางของเรานะคะ เพจและ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ได้ที่รถยนต์มือสองวราภรณ์รถบ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะ